สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่มิวสิคเขาค้ออยู่ที่อำเภอเขาค้อครับซึ่งวันนี้ผมและทีมงานนะครับ จะไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็ยังมีการเล่นดนตรีด้วยนะครับที่ มิวสิคเขาค้อนะครับที่รีสอร์ทนี้ จะเป็นยังไงนะครับจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่าน่าเที่ยวแค่ไหนนะครับสถานที่เป็นยังไงบรรยากาศดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปเลยครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับกับทีมงานของเรานะครับตอนนี้เราก็มาทั้งหมด นะครับ4คนนะครับ ลูกศรนั่งอยู่ข้างในครับก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นเขาค้อแล้วนะครับบรรยากาศแบบช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะมีแดดแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ชิวๆครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนจะเป็นยังไงอากาศดีแค่ไหนสำหรับค่ำคืนนี้ครับไปกันเลยครับ
FC รอตามผมอยู่นะ
ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเขาค้อนะครับเขาเรียกว่าเส้นทางสายนางง่วนะครับซึ่ง บริเวณนี้นะครับทางขึ้นเนี่ย จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอยู่หนึ่งสาขานะครับอยู่บริเวณทางขึ้นเขาค้อนะครับใครจะขึ้นเขาค้อไปเนี่ยก็ให้แวะที่นี่ก่อนได้เลยเพื่อซื้อของกินต่างๆนะครับได้เพราะว่า เราขึ้นไปแล้วเนี่ยเซเว่นค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็บางทีกลัวว่าจะขึ้นไปซื้อของแล้วเนี่ยราคาจะแพงต่างๆก็แวะเซเว่นครับราคามาตรฐานที่นี่นะครับ เซเว่นเขาเรียกว่าเซเว่นทางขึ้นเขาค้อนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอยู่ บริเวณถนนเส้นสายนางง่วเขาค้อนะครับเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางเส้นทางท่องเที่ยวที่ โอเคนะครับวิ่งรถแบบสบายๆครับ ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับอีกที่หนึ่งนะครับเวลาขึ้นมาเที่ยวเขาค้อนะครับที่จะไปมิวสิคเขาค้อนะครับเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดพักรถนะครับของสำนักงานรู้สึกว่าจะเป็นหมวดการทางเขาค้อนะครับทำมาไว้ที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากนะครับมีห้องน้ำ ของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมีห้องน้ำของคนพิการด้วยนะครับก็เป็นจุดชมวิวด้วยซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับก็มาแวะได้นะครับเนื่องจากว่า ขึ้นเขาค้อแล้วปั๊มน้ำมันเส้นทางสายนี้หายากนะครับแล้วก็มาแวะเข้าห้องน้ำก่อนที่ท่านจะเดินทางไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับซึ่งวันนี้ เราจะบอกเส้นทางกันด้วยครับเนื่องจากว่าการเดินทางไปที่มิวสิคเขาค้อรีสอร์ทนะครับไปเส้นทางไหนทุกคนจะได้ไม่หลงทางกันด้วยนะครับ ขออนุญาตทำภารกิจส่วนตัวกันนะครับ ไอ้ภาพนิ่งก็ได้ดีกว่าเช็ค ตรงนี้ครับเป็น signature เขาเลยนะครับ ซึ่ง เป็นจุดถ่ายรูปเป็นเหมือนกับอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นเหมือนน้ำตกลงมานะ นะครับ ก็
หมวดการทางนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยแวะเนาะเพราะว่ามัน ไม่คิดว่าจะมีตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนมากจะไปจุดชมวิวตรงนู้นเนาะ
ครับ ก็ตรงนี้ใครขึ้นมาเนี่ยแวะคือห้องน้ำค่อนข้างที่จะหาลำบากนะครับ
แต่ตรง
ไม่มีปั๊มน้ำมันแล้วก็มาแวะที่นี่แล้วก็มาแวะเข้าห้องน้ำที่นี่ก่อน
อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็เดินทางต่อเพื่อจะไปจุดชมวิว หรือจะไปพระตำหนักนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งด้านหน้าที่เราจะไปต่อนะครับ เป็นสี่แยกนะครับ
ใช่
แล้วเราจะบอกนะครับว่าเราจะไปที่ มิวสิคเขาค้อเนี่ยไป
มิวสิคเขาค้อ
เส้นทางไหนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกนะครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาเดินไปนะครับ อาจจะ เดินทางไปเนี่ยอาจจะผิดเส้นทางไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก
เดี๋ยววันนี้เราจะบอกแล้วกันครับว่าไปทางไหนเนาะ
อ่าครับ มีจุดกลางเต็นท์ด้วยนะ
คนละที่เลยนะ
หนาวมันหนาวหนาวหนาวจริง
หนาวอ๋อนี่คือหนาว
หนาวมาก
โอ้ย
เขาค้อหนาวมากอากาศไม่มาตอนนี้ก็ไม่รู้จะหนาวตอนไหนแล้ว
เขาก็หนาวมาก
เริ่มขาแล้วครับ
ไม่เหมือนเราจะไปเที่ยวนะเราไปปล้น
ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดมาถึงนะครับ มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าแยกลื่นฤดีนะครับ ถ้าตรงไปนะครับ จะไปพระตำหนักเขาค้อนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะไป มิวสิคเขาค้อรีสอร์ทนะครับ เราจะต้อง เลี้ยวขวานะครับ เจอสัญญาณไฟแดงเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น จุดชมวิวนะครับ เป็น อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเส้นทางนี้มีอะไรบ้างครับ ก่อนที่จะถึง มิวสิคเขาค้อรีสอร์ทครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิว ของเขาค้อ
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไรนะ
จุดชมวิวเขาค้อ
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไม่ได้ขี้เกียจตัด <laughs> ตรงนี้เป็นจุดขายของเขาค้อใช่ไหม
ใช่กระโปรงเหลืองจุดขาย
วัน นี้เรามีหลายคนที่มานะครับ ว่าจะเป็น นี่ครับเป็นทีมเขามาจากทีมของนี่รีสอร์ทเขาเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่รู้จักเขาเลยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเรามีขอบคุณต้องขอบคุณพี่คนขับรถมากเลยนะครับ ที่พาเรา
ไกด์
ไกด์นำทางของเรานะครับ ที่ไปรับผมจากตรงสี่แยกเรื่อยๆดีที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่จะไปรีสอร์ทซึ่งผมยังไม่เห็นเจ้าของรีสอร์ทเลยว่าจะมารับผมก็ยังไม่มารับสักทีนะครับอ่ะทีนี้จุดนี้มีอะไรดีบ้างครับ ใครรู้บ้างกระโปรงเหลือง
นี่ไงเขามีร้านกาแฟนะเห็นไหม
อ๋อมีร้านกาแฟ
ใครมาต้องมากินตรงนั้นน่ะรถกาแฟเขานะเดี๋ยวเราไปกินกัน
อ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟตรงนี้
ไปตรงนี้
ถ้ามาจุดนี้ต้องมาชิมกาแฟตรงนี้ใช่ไหม
รีสอร์ทที่จะไปใช่ไหมนู่น
ครับ
เห็นหลังคุณปุ้มไหม
ตรงนู้นใช่ไหม
เลยหลังคุณปุ้มขึ้นไปเห็นไหม
อ๋อครับ
นู้นน่ะที่ฝนตกขาวๆ
นู้นนะ <laughs> อยู่ไกลครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปชิม
ก็กลับเลย
กาแฟกันครับ เอา กาแฟอะไรอร่อยครับผมร้อนจัดแบบนั้นเลย
มาแล้วเจ้าของกินกล้วยมาแล้ว
เอาตัวยั่วแก้วนะ
เรากินกาแฟนะเราไม่ได้กินกล้วย
อันนี้นะครับ
บอกเขาอีกมานั่งเลย
เขาบอกว่านะครับมาที่ ถึงจุดชมวิวนะครับ จะต้องมากิน
กาแฟร้านนี้
กาแฟนะครับมาดื่มกาแฟร้านนี้นะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะจัดเป็นแบบสไตล์แบบ
เขาจะอยู่แบบไม่เป็นที่
อะไรครับไปเรื่อยๆใช่ไหม
บางทีเขาก็ไล่ไปอยู่ตรงนู้นบางทีเขาก็ไล่ไปอยู่ตรงโน้น
อ๋อ ก็คือสังเกตร้านง่าย ๆ ว่า
อายเขา
จะเป็นร้านที่แบบจัดแบบง่ายๆอย่างนี้
ใช่
จุดขายเขา
จุดขาย
อายเขาบังพูดโอ้โหไม่ไว้หน้าเลยอ่ะ
ไม่มันมีรถเนี่ยเขาจะได้รู้ว่ารถเราเลื่อนได้
อ๋อตอนนี้เล่นไม่ได้แบตหมด
นี่ความ อ๋อแบตหมดแล้ว
ไปชาร์จอยู่
เอามิวสิกก็มาด้วย
อันนี้ค่าก่อนแล้ว
เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันครับ เดี๋ยวเข้ามาก่อน ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ขับรถมานะครับ ตรงนี้จะเป็นสามแยกไฟแดงนะครับ ตรงเนี้ยเราจะทำการเลี้ยวไปรีสอร์ทมิวสิคเขาค้อนะครับ ก็คือทางด้านซ้ายนะครับ เราจะไปทางน้ำตกสีดิบนะครับ ทางนี้ก็ ไปอีกสักนิดนึงก็จะถึงรีสอร์ทแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับพอขับรถมานะครับระยะหนึ่งก็จะเจอ ป้ายนะครับบอกว่า สวนสัตว์เปิดเขาค้อนะครับเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อไปรีสอร์ทมิวสิคเขาค้อนะครับไป กันเลยครับถึงนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวขวานะครับ ก็เขาไปยักหน้าแล้วไอ้ห่าก็ดู มิวสิคเขาค้อครับผม มาถึงกันแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ มิวสิคเขาค้อรีสอร์ท ซึ่งผมมาแล้วก็ยังไม่เจอเจ้าของรีสอร์ทไปไหนไม่รู้ นะครับ อยู่ข้างในก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะครับเดี๋ยว ต้องไปสวัสดีทักทายหน่อยนะครับมาถึงที่นี่แล้วอากาศที่นี่เป็นไงครับพวกเรา
หนาวมาก
หนาว โคตรหนาว
<laughs> หนาวเขาบอกหนาวมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวข้างในวันนี้นะครับเราจะมีปาร์ตี้กันที่นี่มีดนตรีให้ฟังนะครับแล้วก็มีเหมือนกับ
ใช่ มีกางเต็นท์เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ข้างบนนี้ จะมีกางเต็นท์ข้างบนนู้นตรงนู้นก็จะร้องคาราโอเกะ
ไม่รู้ดีนะครับขับรถมารู้ดี
ก็เนี่ยแต่เมื่อกี้เดินไปเจอเจ้าของเขาเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังเหรอ
ใช่
ลุงได้เหรอ
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีคาราโอเกะข้างบนตรงนี้จะมีเต็นท์แล้วก็เขาจะมาเล่นดนตรีสดตรงนี้หน่อยต้องแนงต้องแนงต้องแนง
อ๋อครับ โฟกซอง
ใช่ตรงนู้นก็จะมีเต็นท์ตรงนู้นก็จะมีเต็นท์
ก็เดี๋ยวเรา
ก็ค่อนข้างจะ
บรรยากาศก็คือที่นี่ก็รู้สึกว่าจะ ต้อนรับแบบอบอุ่นเหมือนครอบครัว
ทางเข้ามาน่ากลัวไหมเมื่อกี้
ตอนเข้ามาก็ พอสมควรแต่เข้ามาแล้วก็แบบ Amazing ครับความสวยงามที่นี่
ใช่ธรรมชาติมาก
เพราะ
โอบล้อมด้วยเขา อันนี้เขาย่า อันนี้เขาพ่อปู่ มันจะมีเขา
ครับผมไม่อะ
จริงๆเขาย่านี่คือจะพระตำหนักจะอยู่ข้างบนครับจะอยู่ข้างบนถ้ามองดีๆจะเห็นไอ้อะไรนะ
ครับ เห็น
อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อเห็นไหมบนยอดถ้ามองดีๆเห็นนะให้เห็นนะ
ครับครับ ใช่ครับ
คนที่เขามาเที่ยวเขามองลงมาเขาจะเห็น บนยอดเลยเห็นมันจะเห็นอยู่เห็นอยู่ครับนี่เห็นไหมเนี่ย
ครับ เห็นนะฮะ นู่นจุดชมวิวนะครับ
ใช่ จุดชมวิวอยู่ตรงนี้ไปรษณีย์เขาค้ออยู่ตรงนี้อำเภออยู่ตรงนี้
ครับ
จุดชมวิวอ๋อตรงนี้ถูกแล้ว
อ่ะงั้นก็เดี๋ยววันนี้ ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงแล้วบรรยากาศดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปท้าพิสูจน์กันแล้วกันรอดูเวลา
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของกัน
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าไปหาเจ้าของกันไปสวัสดีก่อนนะครับไปกันเลย
ไป
คนไหนครับเจ้าของคนนี้เหรอพี่โอ
เดิน้ดีๆนะเขาเชื่อดเอานั่นน่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
ครับผม
เจ้าของรีสอร์ทครับจะไปไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับจะไปดักปลาไหลครับ
โอ้
วันนี้เรามีปลาไหลกินแน่
จะไปดักปลา
กำลังจะไป
วันนี้มารีสอร์ทฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผม
ครับโอเคครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ยาเต้น
Okay. Yeah.
จากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดาเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงน้ำตา ลินหลัง รากไม้ใสงาม
ครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเรามาที่เขาค้อที่รีสอร์ทมิวสิคเขาค้อนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่โอเคมากนะครับเป็นกันเองกันเองโดยผู้บริหารจริงๆนะครับคนที่ขับรถพาผมมานั่นแหละเขาคือเจ้าของรีสอร์ทนั่นเองครับ โกหกเรามาตั้งนานตลอดทางเลยเนาะ
แล้วให้ใครเป็นเจ้าของรีสอร์ทก็ไม่รู้ ไปเอาไหนมาก็ไม่รู้
โกหกเรา เป็นไงครับบรรยากาศที่นี่ครับ
อากาศดีนะครับ สงบเป็นกันเองเนาะมีดนตรีฟังนะครับ ก็ใช้เสียงได้พอสมควรนะครับที่นี่เนาะก็คืออยู่ไม่อยู่ในตัวชุมชน
ครับ
นะครับ ถ้าชอบผ่อนคลายชอบฟังดนตรีมาเปิดเพลงนะครับ ชอบบรรยากาศสงบสงบพักผ่อนสมองนะครับ หลังจากทำงานก็แนะนำนะครับมิวสิคเขาค้อรีสอร์ท
ครับวันนี้ผมสองคนนะครับ
เนาะ
ขออนุญาตต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งฟังเพลงสักแป๊บครับ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
กันได้ หนักใจ ตรงที่ความจำเป็นบาง